ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์นะกด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆก่อนนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะก็มีโปรเจกต์ใหม่นะครับมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะ นั่นก็คือรถแคมเปอร์แวนนะครับ ที่ผมได้มาแบบสดๆร้อนๆนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไปเที่ยวกันมาหลายที่นะครับด้วย การไปกางเต็นท์หลังคาเนาะอันนี้ก็ จะแบบแนวมาแบบรถบ้านนะรถตู้เคลื่อนที่เนาะ อันนี้ก็เป็น Isuzu Buddy นะครับ 2,500 ซีซีนะครับเพื่อนๆนะ ก็แบบดิบๆเลยลงล้อมาแล้วด้วย คันนี้ก็ได้มาในราคา 63,000 บาทนะนี่ ลงล้อแบบ ล้อใหญ่เลยลุยๆ เครื่องโอเคเลยนะครับเขาก็ service มา นิดหน่อยแล้วล่ะ เปลี่ยนพวก อะไรที่จำเป็นนะครับเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาหมดแล้วเนาะ แต่ก็เราก็ต้องมาเก็บสีนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่สภาพก็อยู่ที่ประมาณ 70-75% เลย รถมีทรงนะเพื่อนๆลงล้อโตนะ อันนี้ก็ เพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน อันนี้เป็นทะเบียนบรรทุกนะครับ ใครที่ สนใจทำรถบ้านนะก็แนะนำเลย บัดดี้มันกว้างนะเพื่อนนะ ห้องโดยสารข้างหลังนี่แบบใหญ่มากอันนี้เป็นทะเบียนบรรทุกมาเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็ทำสีมาบ้างแล้วนะ พื้นก็ดีนะครับไม่ค่อย มีผุเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะมีแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ เจาะมา นี่ก็ แถมพวก กล่องฟิลเก่ามาด้วยนะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นด้านหน้า ด้านหน้าก็ทำสีแดงมานะแอร์เย็นด้วย 63,000 แล้วผมก็ไปเปลี่ยนแบตมา พวกระบบไฟใช้ได้หมดนะครับสำหรับอันนี้เนาะ เป็นเครื่อง 2,500 นะครับซีซี90 แรงนะ นี่ เป็น ที่ service แบต ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับอันนี้ ซื้อต่อมาลูกละ 2,000 นะครับก็เป็น 105 แอมป์นะครับลูกนี้ใช้กันยาวๆไปเลยเป็นแบตแห้ง ก็ต้องไปเก็บนะครับพวกทำสีเล็กน้อยๆเนาะดู ด้านบนยังแบบรู้สึกว่ามันสวยงามอยู่นะเพื่อนนะ โอเคเลยผมว่าจะเก็บมันไว้นะตรงนี้นะ เดี๋ยวมีโปรเจกต์แล้วจะรื้อแล้วเดี๋ยวค่อยรื้อนะ กระจกก็เป็นกระจกใสนะครับยังไม่ ได้ติดฟิล์มนะก็จะมีนี่ครับสีร่อนบ้างนะ แล้วก็จะมีผุนะครับ ตามสภาพเนาะมัน รถ35 ปี40 ปีแล้ว เครื่องก็จะเป็นเครื่องมังกรทองครับตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็อย่าไปซีเรียสนะเพื่อนนะ เครื่องแบบตัวนี้แบบโอ้โหแบบ สวยมากเพื่อนดูเขาทำมาแบบเนียบมากเลยนะ ตรงนี้ก็เขียนว่า Isuzu 90 แรง พวกคอมแอร์นะพวกวาล์วน้ำ เปลี่ยนมาหมดแล้วนะอันนี้เป็นปั๊มแยกไง โอเคเลยระบบสายไฟดูครับเก็บมาหมดแล้ว ก็จะมีพวก แผงประตูข้างนะต้องไปหาใส่นะอันนี้มันก็ดูโซมไปหมดละของใหม่มีเบิกนะครับใส่กับพวกเอลได้เนาะพวกตระกูลอีซูซุต้องไปหาใส่ดูนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ คอนโซลหน้าก็โอเคอยู่ แอร์เย็น พวก แผงไฟก็ทำมาใหม่หมดนะแบบดีมากเลย ก็เมื่อวานนี้ขับมาจากกรุงเทพนะมาถึงแปดริ้วเนาะก็60-70 โลนะไม่มีปัญหานะ ก็เครื่องโอเคเลย อันนี้ก็เป็นที่ service นะครับสามารถเปิดได้นะ แต่ก็ต้องปรับปรุงกันไปนะเพื่อนๆนะก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะ ก็จะมีผุบ้างนะลดราคา 60,000 เนาะถ้าใครมีงบก็ แนะนำ ซื้อแบบตัวที่มันจบๆเลยเนาะก็อยู่ประมาณเป็นแสนแหละทำสีแล้วปรับผุแล้วนะเนี่ยจะมีต้องไปเก็บนะ แต่รถมีทรงอยู่อันนี้เป็นที่เติมน้ำมันนะครับต้องไข ถังนี้ก็ประมาณ50 ลิตรนะเพื่อนๆนะเติมดีเซลนี่จะมีผุบ้างตามชายเนาะ ก็เป็นตามอายุการใช้งานของเขานะครับบัดดี้นะ ก็ส่วนมากก็เป็นรถบรรทุกนะครับรถส่งนักเรียนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปิดประตูหลังกันบ้างนะครับ เรียบร้อยนะนี่ ก็จะมีโชคนะครับมาให้เนาะ แต่โชคก็ต้านแรงไม่ค่อยไหวนะเนี่ย มันจะตกๆหน่อยที่จริงมันต้องขึ้นอีกนะ แต่มันก็เป็นโชคที่นานแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับพวกนี้อันนี้เป็นระบบไฟนะครับที่เขาเดินมาด้านหลังนะ โอเคเลย ก็จะให้ดีนะก็ต้องไปติด กระจกมองหลังเนาะเวลาถอยมันจะแบบรถยาวนิดนึงนะ นี่เป็นป้ายเขียวแหละ เป็นรถบรรทุกนะครับเหมาะแก่การทำ รถบ้านนะแคมเปอร์แวนเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบ กระจกแผ่นใหญ่ๆเลยคล้ายแบบตู้ปลานะเพื่อนนะ โอเคอยู่ ใต้ท้องก็ไม่มีอะไรนะมียางอะไหล่มาให้หนึ่งเส้น ครบๆเนาะ แห้งๆเลยดู เดี๋ยวเราจะมาลอง สตาร์ทฟังเสียงกันนะเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างนะ ก็ต้องทำกันไปนะครับเป็นเกียร์กระปุกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบกันบ้างนะว่า เสียงเสริมเป็นไงบ้างนะครับเดินเงียบหรือเปล่านะรถราคานี้เนาะ ก็ส่วนมากดีเซลก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ทำจบก็จบนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปไล่ กันยิงเนาะก็ มันก็เดินเรียบ ระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าทำมาบ้างแล้วนะครับเจ้าของเก่าเนาะ แบบเครื่องแบบเนียบเลย มันนงมาน้ำมา ท่อเทอร์เปลี่ยนมาใหม่หมดละ แอร์เย็นด้วยโอเคเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกียร์ต่างๆนะขึ้นครบหมด เดินแบบนิ่งๆอ่ะ โอเคเลยนะ เครื่องดีมาก ก็จะมีแบบ ไอบ้าง ก็จะประมาณนี้เนาะ เสียงอีซุซุนะครับ ตัวนี้นะมันก็แบบดังนิดนึงเนาะเป็นมังกรทองนะครับ 2,500 นะ ก็มี 2,800 ก็มีนะเนี่ย โอเคเลย ก็จะมีควันนะ รวมๆแล้วถือว่า แจ๋วมากนะเพื่อน ได้แบบเครื่องมาแบบจบๆเลย ความร้อนแบบนิ่ง แต่งแบบแนวลุยๆนะแนวออฟโรดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะหาสีมาพ่นหน่อยนะอันนี้ เก็บลงเก็บรอยหน่อย ก็ประมาณนี้นะ ก็เผื่อใครสนใจอยู่นะครับสำหรับ บัดดี้นะก็ราคาจับต้องได้นะเพื่อนนะ ลงล้อก็สวยแล้วนะครับ แต่ล้อยิ่งโตก็ยิ่งหนักนะเนี่ย แต่มีโอกาสก็ จะลดล้อลงนิดนึงนะครับ มันจะหนักหน่วงนะครับในการทำความเร็วเนาะ โอเคก็ถือว่า เป็นรถที่ดีเลยประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ ฝากไว้ด้วยกันนะครับก็คันนี้ก็จะทำรถ แคมเปอร์แวนเนาะ แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ลองติดตามไว้นะครับ ก็จะทำคลิปดีๆนะครับอย่างนี้ก็ออกมาเรื่อยๆเลย ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ใครนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ